อืมวันนี้ สวนลิ้นจี่สวนครับ ที่เขากำลังเก็บ ลิ้นจี่สดๆเดินดูได้นะพี่เนาะ ครับผมขอบคุณมากครับ โอ้สดๆจากสวนเลย เอ้าเมื่อกี้ยังอยู่หน้าร้านมาถึงนี่แล้ว โอ้มันมันจะมีแบบ เก็บได้กับยังไม่เก็บได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เก็บจากสวนโอ้เจ้าของสวนก็ใจดีครับวันนี้สวนอะไรครับนี่
ส่วนยายสองพี่น้องจ้ะ
สวนยายสองพี่น้องครับ อืม เยอะมากครับ ครับผม นี่เราเรียกตัดเอาเลยครับพี่เอาแบบแดงๆก่อนใช่ไหมครับนี่ต้องตัดแบบแดงๆก่อนเนาะ โหกี่ไร่ครับนี่
ที่นี่เขาเรียกเป็นขนาด
เยอะ กว่าจะได้ก็ลำบากแย่เช่นกันแหละ <laughs>
แก่แล้วเนาะ
มันเป็น
ตัวตัวซื้อส้มโอไปขายแถวไหน
หนูโดนหักค่าแรงอะไร <laughs> ค่าแรงวันนี้หมดกับลอตเตอรี่ไปแล้วด้วย
นั่นนั่นเรายังมีหวังครับ <laughs>
หกวันเราจะเป็นเศรษฐี
ไม่ครับ โอ้ลูกสาวผมก็เท่านี้เลยอะ
กะมามองนี่เด้อ
ครับผม
ไปขาย
เพื่อนๆครับฝากเพื่อนๆ
แม่
ครับ
พี่เขาบอกแล้วว่าพี่เขาเดินไลฟ์สดอยู่ในสวนแถบยาออเดอร์เข้าเลย
ไม่ ครับ พอดีเพื่อนๆเขา เห็นเขาก็เออว่ามันสดมันก็น่าทานครับผม อืมได้มาแล้วครับ ลิ้นจี่สวยๆจากสวนครับ ที่เดินเที่ยวสวนได้ลิ้นจี่มาเยอะแยะครับวันนี้หลายโล เยอะครับ เอาไปส่งลุงวิทย์ อ่าเกียรติเอาไปส่งลุงวิทย์ครับ ลิ้นจี่